ามที่ตนขยาย สาม มาร่วมกับนิบาต ก็ลงในอัตสามีสัมพันธ์ โมโนเนสังก็เรียงไว้หลังบท นิชารณียะ ถ้าเป็นอนาทร มีการเรียงสามอย่างหนึ่งเรียงต้น สองเรียงหน้าบทประธาน สาม เรียงในระหว่างตอนที่ตนแทรกเข้ามานะ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์โดยย่อของการเรียง ฉัฏฐี วิภัตติ จำได้ไหม เดี๋ยวพระอาจารย์ทวนให้นะ ทวนต่อไปก็เป็นการทวน ธรรมบทเริ่มตั้งแต่หน้าสิบเอ็ด ไปถึงหน้า สิบหก ไปถึงหน้าสิบอ่าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่นะ สิบสี่ก็ดูบาลีนะหน้าสิบเอ็ดไปเลย เอวันติหิคาถาหิอัตโนโอวาทังทัตวานิสินโควานัตุกัมมังกตวา หามาบินดายปาวิสิก็คือ ให้แล้วซึ่งโอวาทแก่ตนด้วยพระคาถาทั้งสาม อย่างนี้นั่งแล้วเที่ยวกระทำแล้วซึ่ง นัตถุกรรม เข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อบิณฑบาต เวชโชทิสวาหมอเห็นแล้วพุทธีถามแล้วกิงพันเตนัตถุกรรมมังกตันติ ท่านผู้เจริญท่านกระทำนัตถุกรรมแล้วหรือ อามะอุปาสกาตินะเออบาสก ถามแล้ว สีทิสังพันเตติ ท่านผู้เจริญ เป็นเช่นใดคู่แห่งในตารุจเตวะอุปาสกาติ ยังเสียดแทงเหมือนเดิมอุบาสก นิสีทิตวาโวพันเตกตังนิปชิตวาติ ท่านผู้เจริญ ท่านทั้งหลายนั่งแล้วหรือว่านอนแล้วหยอด เถโรตุนหิอโหสิพระเถระก็เป็นผู้นิ่ง ปุณปุนังปุจิโตปิแม้ถูกถามบ่อยๆ นากินจิกเถสิก็ไม่ได้พูดอะไร อาทนังเวชโช ลำดับนั้นหมอก็ กล่าวกับท่านว่า พันเตตุเมสปายังนกโรธะ ท่านผู้เจริญท่านไม่กระทำความสบายแก่ตน อัฏฐปัฏฐายะ อาสุเกนะเมเตลังปกันติมาวทิถะ จำเดิมแต่นี้ไปท่านอย่ากล่าวว่า น้ำมัน อันหมอคนนู้นหุงแล้วแก่เรา หรือว่าหมอคนนู้นหุงน้ำมันแก่เรา อาหัมปิ แม้เรา มะวัคขามีก็จะไม่กล่าวว่ามยาโวเตลังปักกัง ตินะ น้ำมันอันเราหุงเพื่อท่านหรือว่า เราหุงน้ำมัน เพื่อท่าน พระเถระนั้นถูกหมอบอกคืนตรงนี้นะโสเวเชนะปัจจคาโต วิหารังคันตวาก็ไปสู่วิหาร ก็ โอวัติตวานะ นี่ตรงนี้ก็ ไปสู่วิหารนะก็ คิดเจตวาขึ้นมาก่อนคิดว่าเวเชนาปิปัจจคาโตสิ แต่ว่า ท่านถูกหมอบอกคืนแล้ว อิริยาปถังมาวิสัชชิสมณะ ทุกันสมณะท่านจงอย่า ต่อยอริยาบถ อิมายะคาถายะอัตตานังโอวัติตวาสมณธรรมังอากาสิก็โอวาทซึ่งตนด้วยพระคาถานี้ ปฏิกิโตติกิขายาเวเชนาสิ อิวัติโตนิยโตมัจจุราชสากิงปาริตาปมัสสิ ท่านเป็นผู้อันหมอ ห้ามแล้ว เป็นผู้อันหมอปล่อยแล้วจากการเยียวยา นิยโตมัจจุราชสาเป็นผู้เที่ยงต่อพญามัจจุราช จึงปาริตาปมัจจติดูก่อนปาริท่านประมาทเพราะเหตุอะไร สมณธรรมังอากาสีได้กระทำแล้วซึ่งสมณธรรม อาตาสามัชฌิมยาเมอติกันตมัตเต เทนั้น ในเวลามัชฌิมยาม สักว่าล่วงไปแล้ว อักขีนิเจวะกิเลสาจาปพิชิงสุ ตาทั้งหลายด้วยกิเลสทั้งหลายด้วย อาสาข้างบนนะนะ ของพระเถระนั้นปพิชิงสุแตกแล้วอปุพังไม่ก่อนอาจาริมัง ไม่หลัง โส ท่านสุขาวิปัสสโกอรหาหุตวาพระพามปวิสิตวานิสินธิเป็นพระอรหันตุสุขาวิปัสสก ก็เข้าไปสู่ห้องแล้วก็นั่ง ภิกขุภิกขาจารเวลายคันตวาภิกษุทั้งหลายเข้ามาในเวลาภิกขาจาร อาหังสุก็กล่าวว่าภิกขาจารกาโลพันเต ท่านผู้เจริญเวลานี้เป็นเวลาเที่ยวภิกษา กาโลอาวุโส อาวุโสเป็นการหรืออามพันเต ครับท่าน เตนะหิคัจจถาติถ้าอย่างนั้น ท่านจงไป ตุเมปนะพันเตก็ท่านเล่าครับ อาขีนิเมอาวุโสปริหินานิ ดวงตาทั้งคู่ของเราแตกแล้วนะดวงตาทั้งคู่ของเราเสื่อมแล้วอาวุโส คือดวงตาของคู่ของเราเนี่ยบอดเสียแล้ว เตตาสะอาขีนิโอโลเกตวาอาสุปุณณเนตาหุตวา พระเหล่านั้นก็แลดูในตา ของท่าน ก็มีหน้านองด้วยน้ำตา ก็กล่าวว่า พันเตมาจินตยิทธะ ท่านอย่าคิดเลย ครับ มยังโวปฏิชักคิสามะ เราทั้งหลายจากปฏิบัติท่าน เถรังอัสสาเจตวาก็ให้พระเถระเบาใจ กัตตพายุตกังวัตตปฏิวัตตังกัตตวาคามังปวิสิงสุ ก็กระทำวัดแล้วก็วัดตอบที่ควรกระทำเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่บ้านมนุษย์สาเถรังอธิสวาพวกมนุษย์ไม่เห็นพระเถระ พุทธิตวาก็ถามว่าพันเตอมหากังอโยกุหินติ ท่านผู้เจริญพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราไปไหน ตังปวัตติงสุตวาฟังแล้วซึ่งเรื่องเป็นไปชั่วนั้นยาคุงเปเจตวาส่งเข้าไปแล้วซึ่งข้าวต้ม แต่ยังปินตปาตังอาทายะ คันตวา ถือเอาแล้วซึ่งบิณฑบาตเอง ไปแล้วเถรังวันทิตวาไหว้แล้วซึ่งพระเถระ ปาทะมูเลปวัตตมานาโรทิตวาร้องไห้กิ้งเกือกอยู่นะ ที่ใกล้เท้า สมัสสาเจตวา ก็ให้พระเถระเบาใจว่าไม่ยังพันเตปฏิชักขิสามะ ท่านผู้เจริญพวกกับผมจากปฏิบัติตุมเหมาจินตยุทธะท่านอย่าคิดแล้ว ปักกมิงสุเลกไปแล้วตโตปัฏฐายะจำเดิมแต่การนั้น นิพัทธังยาคุพัตังวิหารเมวะเปเสนติ พวกมนุษย์ก็ส่งเข้ายาคูแล้วก็เข้าสวยไป สู่วัดเนืองนิด เถโรปิแม้พระเถระ โอวัตติก็โอวาทสัตถิภิกขูซึ่งภิกษุหกสิบรูปอิตเรนอกนี้นิรันตรัง ตามลำดับ เตกาโสวาเททัตวา พระเหล่านั้นก็ ดำรงอยู่ในโอวาทของพระจักขุบาลนั้น อุปกัตถายะปวารณายะเมื่อวันปวารณา ย่างเข้ามาสัพเพวสาปฏิสัมภิทาหิอรหัตตามปาปุณิสุ ทั้งหมดก็ได้บรรลุพระราชพร้อมทั้งปฏิสัมภิทาทั้งหลาย สมณะก็แลวุฒวัสสาพระเถระทั้งหลายผู้อยู่จำพรรษาแล้วสัทธารังทัตุกามาหุตวา ก็อยากจะเฝ้าพระศาสดา เถรังอาหังสุก็ กล่าวกับพระเถระ ว่าพันเตสัทธารังทัตุกามัมหาติ ท่านผู้เจริญพวกกับผมอยากจะเฝ้าพระศาสดา เถโรเตสังวจนังสุตวาพระเถระก็ฟังถ้อยคำของ ภิกษุเหล่านั้นอินเตสีก็คิดว่าอหังทุพพโลอันตรามะเกจะอามานุสสปริคหิตาอัตวีอติ ผมเป็นคนอาอาหังทุพโลนะ ผมเป็นคนทุรพล อันตรามเคจะและในระหว่างทางอมนุสสปริคหิตาอัตวีอัติ ก็มีดงที่ถูกอมนุษย์ รักษาไว้มยิเอเตยสติงคัจฉันเตเมื่อเราไปอยู่กับภิกษุเหล่านั้นสัพเพกิรมิสสันติภิกษุทั้งปวงก็จักลำบาก ภิกขังปิลภิตุนะสกิจสันติ จะไม่ได้ จะไม่อาจเพื่ออันได้แม้ซึ่งทิสาอิเมปูเรตระเมวะเปเสสามิ ก็ ส่งภิกษุ เนี่ยเราจะส่งภิกษุเหล่านี้ไปก่อนกว่า อาทาเนอาหะลำดับนั้น ท่านก็กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า อาวุโสตุเมปุระโตคัจฉทะ อาวุโสพวกท่านไปก่อนเถิดตุมเหปนะพันเตติ ท่านผู้เจริญก็ท่านเล่าอาหังทุพโล เราเป็นคนทุรพลอันตรามเคจะอมนุสสปริกายตาอัตวีอธิ และในระหว่างทางก็มีดงที่ อมนุษย์รักษา มหิตุเมหิสัตถิงคัจฉันเตเมื่อเราไปอยู่กับพวกท่าน สัพเพเจรามิสถาพวกท่านทั้งปวงก็จะลำบากตุมเหปุระโตคัจฉทะ พวกท่านจงไปก่อนเถิด มาพันเตเอวังกริธะภิกษุทั้งหลายก็กล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านอยากจะทำอย่างนี้ มายังตุเมหิสัตถิเมวะกมิสสามะ เมื่อเราไปอยู่กับพวกท่านทั้งหลายนะเราจะไปกับด้วยท่านทั้งหลาย มาโบอาวุโสเอวังรุจิถะ อาวุโส ท่านอย่าชอบใจอย่างนี้เอวังสันเตเมื่อเป็นเช่นนั้น ไมหังอาผาสุกังภวิสติเราก็จะมีความไม่สบาย ไมหังกนิโถตุเมวิสวาปุจิสติ น้องชายของเราเห็นพวกท่านก็จักถาม อาตาสามมาจากขูนำปริเชนะภาวังอโรเจยถะ ทีนั้นพวกท่านพึงบอกความที่เราตาบอดแก่น้องชายนั้น โสไมหังสันติกังกินจิเทวะปเยนิสติ น้องชายนั้นก็จะส่ง คนบางคนมาสู่สำนักของเรา